กวาดกวาดเลยเอาช้อนกวาดกวาดอืม
อร่อยต้องลอง
อร่อย
ไม่ใช่ของพี่เคอันนี้ของเค เอาถ้วยมา
รวมหมู แล้วก็มาม่าอีกห่อไม่ใช่หมูของเค
โอเค
เอานี่ใส่ถุงนั่นไป
อ่าเด็ก เล็กหน่อยนะครับ
เละ เช็ดเช็ดก่อนไหมคะ
ก็อยากจะ ฝากก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าอุดมไว้นะครับ ก็คือผมที่ได้มาทำก๋วยเตี๋ยวเรืออุดมก็เพราะว่า สมัยก่อนคุณแม่ได้ทำมาก่อนแล้ว เมื่อ เมื่อยุคเก้าสิบนะครับ แล้วก็พอสมัยนั้นเนี่ยคือมันจะมี เขาเรียกว่า signature นะครับ ในการในการ ในการมาทานก็คือเด็กอุดมส่วนใหญ่ก็ จะ มีช่องเล็ก ๆนะครับ สอดมือเข้ามาซื้อนะฮะตอนนั้นคือผมก็ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้สานต่อคุณแม่ แต่พอรุ่นคุณแม่ ไม่ได้ทำแล้ว ผมผมไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ จน เรื่อยๆมาจนถึงตอนนี้ครับอ่า ก็กลับมาทำ อาชีพเดิมของคุณแม่ ตอนนี้ภูมิใจมากครับ เพราะว่า คือตัวเองไม่เคยไม่เคยคิดอยากจะสานต่อคุณแม่ แต่พอมาถึงตอนเนี้ย พอเศรษฐกิจอย่างเงี้ย แล้วเราไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพอะเจอเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันมันเหนื่อยมาก แล้วบริษัทปิดตัวเยอะ ก็เลยมานั่งนึกกับแฟนกับภรรยานะครับเออ ก็เลยตัดสินใจว่าอุ้ยเรามีอาชีพของคุณแม่ที่เป็นสูตรที่ คนรู้จักเยอะ ก็เลย นำกลับมาทำเพราะว่า ตอนนั้นคุณแม่ของสูตรของคุณแม่เนี่ย คนติดเยอะมากเลย เป็นสาเหตุที่เราเลือกก๋วยเตี๋ยวเรือแม่บุญเกื้อนะครับ เพราะเป็นเป็นชื่อของแม่นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า ดีมากครับ ดีมากครับ ก็อยากจะเชิญชวน น้องๆหรือว่าพี่ๆที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นยุคที่ยุคยุคนั้นจนถึงยุคนี้ลองมาทานนะครับนะฮะรสรสชาติ ไม่เปลี่ยนแปลงครับในรสชาติเดิม ลองดูครับเดี๋ยวขอขอขอข้าวครับ
ได้ครับ
ไม่ยังได้นั่งครับ
ค่ะ แม่เปิดแมส
ใส่ให้เขาหน่อยค่ะ